งานลอยกระทงไม่เคยมาแล้วคนเยอะขนาดนี้มาก่อนคนเดินไม่ยังท้อเลยอะมา วัดลาดปลาเค้าวันนี้มีงานงานวัดงานลอยกระทงปกติเนี่ยคนไม่เคยเยอะนะมีปีเนี้ยโคตรมาหาเยอะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูว่าเขาใช้การตลาดอะไรเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อจัดเองคนไม่เยอะแต่ว่าตอนหลังเนี่ย มี organizer มาจัดแล้วผมว่าเขาจัดได้จัดได้เทพมากคุณลองดูดิ ไม่มีที่เดินอ่ะร้านนี้ก็น่ากินมากเพราะว่า โมจิ หกเก้าหนึ่งอย่างผลไม้สองอย่างสำคัญคือมีคนละครึ่งเกือบทุกร้านด้วย คือแน่นจริง ไม่เคยมาวัดลาดปลาเค้าแล้วคนแน่นขนาดนี้มาก่อนมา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 สกายพระอาจารย์ มาถ่ายคลิปหน่อยพระอาจารย์มาลองดูหูยคนแน่นจริง แจกข้าวฟรียังไม่แน่นขนาดนี้เลย <laughs> ผมเดินมาหมดแล้วนะครับของวัดลาดปลาเค้าวันนี้งานเนี่ยผมจะบอกว่าที่จัดดีเลยข้อหนึ่งเลยนะมีการเลือกร้านค้าคือถ้าวัดโดยทั่วไปจัดเนี่ยจะไม่มีการเลือกร้านค้าเนี่ยคือตั้งใจเลือกร้านค้าการทำเนี่ยมันมีกระบวนการและของมาเนี่ยดูน่ากินกับทุกร้านสองคือต้องยอมรับว่ามีโครงการคนละครึ่งมันก็ทำให้คนจับจ่ายได้ง่ายขึ้น
คาเช่นกัน
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อเป็นคนจัดเอง work มั่งไม่ work มั่งบางงานก็คนเยอะบางงานก็น้อยแต่พอให้มืออาชีพมาจัดเนี่ยมืออาชีพก็จะมีการใช้อินฟลูเอนเซอร์นะมีการทำคอนเทนต์ที่คนตามไม่เยอะแต่ทำคอนเทนต์เก่งโชว์ experience โชว์การทำโชว์กระบวนการโชว์อาหารที่น่ากินและสุดท้ายก็กลับมาที่ปัจจัยสี่แล้วของราคาไม่แพงซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นหลักที่ทำให้คนมาเดินแล้วคนเดินเยอะมากจริงๆอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ผมภูมิใจมากทุกปีเนี่ยนะฮะจะมีคนเอาเหรียญเนี่ยใส่เข้าไปในกระทงแล้วก็หายตลอดก็คือจมมั่งมีคนมาเขี่ยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ปีนี้เนี่ยผมแนะนำหลวงพ่อว่าเราควรจะตั้งบาตรเอาไว้ใครที่อยากจะทำบุญให้กับพระแม่คงคาก็เอาเงินเนี่ยใส่เข้าไปในบาตรบรรยากาศเนี่ยแน่นมากคนได้มาจับจ่ายใช้สอยกันนะร้านค้าก็ขายได้นะครับแล้วก็มีคนในบริเวณรอบๆตรงนี้ได้มาลอยกระทงได้มีโอกาสใช้ชีวิตใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็คนที่เขารักนะซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับอย่าใส่เงินเข้าไปในกระทงเพราะว่าเดี๋ยวเงินมันก็จะหล่นเข้าไปในน้ำถ้าใครอยากจะทำบุญบูชาพระแม่คงคานะครับทางหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็ตั้งบาตรเอาไว้ตรงพระประธานสามารถเอาเงินสมมุติว่าจะใส่ห้าบาทก็เอาห้าบาทเนี่ยเข้าไปใส่ในบาตรเพราะว่าเดี๋ยวคนที่มาเก็บเดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายได้ขอบนมัสการครับอาจารย์
อ่า อนุโมทนาโยมแบงค์มากเลยนี่นะโยมนี่ตอบโจทย์ธุรกิจโดย Coach Bank นะ